รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยเครื่องสำอางมาร์คอัพ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคำว่าความสร้างสรรค์นั้น ไม่ได้ถูกจำกัดไว้ใช้เฉพาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรื่องของดนตรีศิลปะหรือว่าวรรณกรรมเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆ แล้วความสร้างสรรค์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนในทุกที่และทุกเวลาจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเรานำเอาความสร้างสรรค์มาสมานรวมกันกับคำว่าการท่องเที่ยว เราก็จะได้รูปแบบของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนและลงตัวอย่างแท้จริงค่ะ กับคำว่าการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือว่า Creative Tourism นั่นเองค่ะ เราก็จะได้รูปแบบการท่องเที่ยวแบบใหม่ที่ยั่งยืนและลงตัวอย่างแท้จริง กับคำว่าการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือว่า Creative Tourism นั่นเองค่ะ การท่องเที่ยวรูปแบบนี้จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างไร และคนในชุมชนจะสามารถหยิบจับสิ่งที่มีอยู่รอบตัวของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ หรือขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีอยู่ มาทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นได้อย่างไรบ้าง วันนี้กูจะพาคุณผู้ชมทุกคนมาหาคำตอบกับ Creative Tourism การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ
Audio Jungle.
พอฟังแบบนี้ปุ๊บนะคะ เชื่อได้เลยว่าหลายคนก็คงต้องสงสัยกันแล้วนะคะ ว่าการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือว่า Creative Tourism นั้นคืออะไรมีความเป็นมายังไง วันนี้นะคะ ผู้รู้ค่ะจะมาให้คำตอบกับเราค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านดรชุมพลมุสิกานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยค่ะการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือว่า
ครับ
Creative Tourism จริง ๆ แล้วคืออะไรอะคะดร
ครับ คำว่า Creative Tourism มันมาจากภาษาอังกฤษสองคำผสมกันนะครับ คือ creativity กับ tourism คนที่คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย ก็คงเป็น professor ที่ชื่อว่า Craig Richards Creative Tourism คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปดูวิถีชีวิตของของชุมชนของชาวบ้าน หรือที่เรียกว่า Folksway อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปดูเสร็จก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะถามว่ามันมีประโยชน์อะไร พอเสร็จนักท่องเที่ยวก็กลับไปแล้วก็เอาประโยชน์จากสิ่งที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยไปสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้น ความหมายของคำว่า Creative Tourism ก็คือว่า นักท่องเที่ยวเข้าไปท่องเที่ยวไปสัมผัสชีวิตของชุมชนดั้งเดิม ไปลองทำตัวเหมือนกับคนในท้องที่ไปลองทานอาหารแบบเขาเสร็จแล้วกลับมาบ้านอ่ะ ได้อะไรใหม่ๆเอ๊ะลองเอามาปรับใช้ไปที่น่านเนี่ย ก็จะไป ทานหมูทอดหรือไก่ทอดมะแขวน
มะแขว่นเหรอคะ
มะแขวน มะแขวนเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ สมัยก่อนน่านนี่เป็นเป็นเมืองเหมือนเป็นเมืองประเทศราชเมืองหนึ่ง แล้วก็ต้องถวายเครื่องราชบรรณาการแก่กรุงสยาม มะแขวนนี่ก็เป็นสมุนไพรที่น่านเขาต้องถวายทุกปี ก็ สมมุติ ลองไปทานไก่ทอดหรือหมูทอดมะแขวนเนี่ยเสร็จแล้ว อาจจะกลับมาที่บ้านแบบ ลองเอามะแขวนใช่ครับ
อ่าติดใจเอามาใช้บ้างเป็นการสร้างสรรค์เป็นการมีไอเดียใหม่ๆมีการทำเมนูฟิวชั่นใหม่ขึ้นมาโดยใช้มะแขว่นจากน่านอ๋อค่ะ
ใช่แล้ว ครับ
แสดงว่าอย่างนี้สิ่งที่นักท่องเที่ยวได้จาก Creative Tourism ก็คือได้ไอเดียได้ความคิดได้อะไรใหม่ๆจากชุมชนที่มีวิถีชีวิตที่เป็นลักษณะเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ค่ะดรถ้าอย่างอพทในเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เราทำยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างคะในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับ การที่เราจะไปประกาศเป็นพื้นที่พิเศษเนี่ย มันจะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอยู่ร้อยข้อของเราอ่าเราตั้งระดับคะแนนไว้ว่าต้องผ่านที่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ก็ทำเรื่อง ทำเรื่องขอประกาศเป็นพื้นที่พิเศษ ซึ่งจะต้อง ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เสร็จแล้วก็ไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา พื้นที่ไหนที่มีความเหมาะสมในการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษบ้างนะครับ ถ้าเอาหลักการตลาดมาพิจารณาอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องมี uniqueness ในในเรื่องของการท่องเที่ยว หรือมีศักยภาพในด้านของการท่องเที่ยว พอสมควร พอสมควร อาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ถ้าเกิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอพท.ก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปทำอะไรเลย ใช่ไหมฮะแต่ว่า ได้ เจ็ดสิบ คะแนนมาหรืออาจจะได้สัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก อย่างเงี้ย ที่เหลือเนี่ยครับเราทำยังไงอพท.เข้าไปทำไงให้เขาแบบจาก เจ็ดสิบหก กลายเป็นร้อยหรือกลายเป็น เก้าสิบ นะครับก็จะมีแผนยุทธศาสตร์หรือแผนแม่บท ห้า ปี ในการพัฒนาพื้นที่พิเศษว่าให้ก้าวไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับ
แล้วในเรื่องของการนำเอา Creative Tourism หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยค่ะมาเป็นหลักในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะตรงนี้อพทมีบทบาทยังไงบ้างคะ
ขณะนี้เนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยนะครับเป็นเริ่มจะเป็นที่รู้จักคุ้นหูกันมากยิ่งขึ้นนะครับการทำงานเกี่ยวกับ Creative Tourism ของอพท.ปัจจุบันเนี่ยเราได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาอย่างเช่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับลงไปศึกษาแล้วก็ เฟ้นหาศักยภาพของพื้นที่พิเศษของเราที่เหมาะสมแล้วควรจะพัฒนาหรือปรับปรุงไปอย่างไรนะครับอย่างเช่น สำนักงานพื้นที่พิเศษหมายเลขหนึ่งของเราที่เกาะช้างนะครับ
เกาะช้าง
ที่พัทยาแล้วก็พื้นที่เชื่อมโยง ก็จะมี วิถีชีวิตชาวประมง คือชาวประมงเนี่ยเวลาที่เขาหลังจากว่างเว้นจากการจับปลาแล้วเนี่ยเขาก็จะ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ นักท่องเที่ยวไปก็บอกว่าเอางี้ นั่งเรือไปกับชาวประมงเลยแล้วก็ไปตกปลาหมึกลองไปทอดแหดูซิหรือไปตกเบ็ด
ชีวิตของชาวประมงเลย
หรืออย่างที่สุโขทัย สังคโลกแน่นอนนะครับก็ นักท่องเที่ยวไปลองเพ้นท์ลองไปลองวาดสังคโลกดูแต่ว่าโอเคอาจจะ อบไม่ทันเพราะมันใช้เวลายาวนานมากเขียนเสร็จก็ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็เอาใส่เข้าเตาอบแล้วเขาก็จะส่ง
แล้วคอนเซปต์ของ Creative Tourism เนี่ยค่ะดรผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะมันสามารถรองรับได้ทุกกลุ่มนักท่องเที่ยวไหมคะ
โอ้ยได้ได้หมดทุกกลุ่มเลยครับ
กลุ่มเลยเหรอคะ
ทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นอย่างอย่างเราเนี่ย ตอนปลายแล้วนะ ผมผมถึงผู้ใหญ่เลยอะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะชอบมากกว่าด้วยเพราะว่ามันจะเข้ากับคอนเซปต์ที่ว่า slow tour คืออยู่นานๆแล้วก็เดินไปดูแล้วก็อ่ะวัดนี้มีความเป็นมายังไงเดี๋ยวมีชาวบ้านมาคอยฟ้อนมาคอยต้อนรับ ซึ่งเขาเป็นของเขาอย่างนี้อยู่แล้ว เขาไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรหรืออย่างมีบ้านที่แบบเขาทอผ้า ไม่ต้องที่น่านก็ได้นะครับอาจจะเป็นที่เลยอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วเราก็ ลองไปดูซิว่าเออ เขาทำยังไงอาจจะเดี๋ยวนี้ฮิตจักรยานใช่ไหมครับอ่ะ ก็เข้ากับคอนเซปต์ของเราคือว่า ปั่นจักรยานไปดูวิถีชีวิต แล้วก็เที่ยวไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่สุโขทัยเนี่ยมีการสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยจักรยานเนี่ยแล้วก็มีการทำ คิว อาร์ Code ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าสถานที่ที่ตัวเองกำลัง อ่าดูอยู่นั้นนะมันมัน มันมีความสำคัญยังไง วิธีนี้ใช้เทคโนโลยีมาช่วยนิดหน่อยนะครับก็ก็จะทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
จากที่ฟังมานะคะมีพื้นที่พิเศษเนี่ยมีกิจกรรมมีสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยหลากหลายมากเลยค่ะอย่างนี้ทางอพทค่ะมีแนวทางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลตรงนี้ให้นักท่องเที่ยวทราบกันได้ยังไงบ้างอะคะ
อพทเป็น หน่วยงานของรัฐที่มีงบประมาณไม่มากนักนะครับ การ ดำเนินการสื่อสารของเราเนี่ย จะแบ่งเป็น ปีๆไปว่า
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ในการดำเนินงานของอพทแล้ว ธีมในการประชาสัมพันธ์หรือการสื่อสารออกไปเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของหนึ่งภาพลักษณ์ขององค์กร ว่าเราทำอะไรเราจะแตกต่างจากหน่วยงานอื่นๆที่ทำหน้าที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างไรบ้าง ประเด็นที่สองที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปก็คือเรื่องของ Creative Tourism นี่แหละ
การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
นะครับ และก็การท่องเที่ยวที่เราเข้าไปชูคุณค่าของชุมชนขึ้นมา สังเกตได้จากอะไรครับ เพราะว่าปีที่แล้วเรามีการวัด ดัชนีอยู่ดีมีสุข ซึ่งเราก็นำมาปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ จากของของกรมกรมพัฒน์เขาอะผลของการสำรวจมามันก็คะแนนออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก นะครับ เราก็เลยมั่นใจว่าเราไปถูกทางแล้ว เพราะฉะนั้นธีมของการสื่อสารในปีนี้จะเน้นไปที่เรื่องของ ชุมชนเนี่ยนะครับ แล้วก็ Creative Tourism ภาพลักษณ์องค์กรครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณดรมากเลยนะคะ
ครับ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือความน่าสนใจและความแปลกใหม่ของ Creative Tourism การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ที่เชื่อว่าถ้าทุกคนได้สัมผัสแล้วจะต้องชอบแน่นอนเลยล่ะค่ะ และในช่วงหน้านะคะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.